ปันรัก แนะนำหนังสือดีของ
ดีเจโม
ดีเจโมกันบ้างค่ะ
<laughs> นะครับผมสำหรับดีเจโมวันนี้ก็นำหนังสือที่ชื่อว่า 100 ต้นไม้มหานครนะครับภาษาอังกฤษชื่อว่า 100 Bangkok Big Tree นะฮะซึ่งเป็นหนังสือที่จัดทำโดยชมรมคนรักต้นไม้ใหญ่ในกรุงเทพซึ่งดีเจโมเองก็อยู่ในชมรมนี้ด้วยนะครับก็เลยอยากจะนำหนังสือ ดีๆเหล่านี้มาแบ่งปันให้กับคุณฟังเพราะว่าดีเจโมเองเนี่ยเป็นคนชอบต้นไม้และชอบต้นไม้ใหญ่ๆเพราะรู้สึกว่า มันมีเอกลักษณ์แล้วก็มีชีวิตนะครับแล้วก็ต้นไม้ต้นหนึ่ง มันไม่สามารถพูดอะไรได้แต่ว่ามันบ่งบอกเรื่องราวในอดีตที่มันผ่านมาได้นะครับแล้วเรามีความสุขที่เราได้เห็นมันเนี่ยครับก็คือเป็นความชอบส่วนตัวของดีเจโมเองซึ่งหนังสือเล่มนี้
ค่ะ
เขาได้พูดว่าใน กลุ่ม Big Tree เนี่ยเขาบอกว่าต้นไม้เนี่ยพูดไม่ได้หนีก็ไม่ได้ไม่เคยทำร้ายใครมีแต่ให้ร่มเงาให้อากาศให้ความร่มรื่นแก่มนุษย์มาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องถูกตัดถูกฟันด้วยน้ำมือของมนุษย์มีใครจะกล้าลุกขึ้นมาพูดในนามของต้นไม้บ้างไหมซึ่งก็เป็นจุดนี้เป็นจุดประเด็นที่ทำให้มีการรวบรวมกลุ่มกันขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์กลุ่ม
อืม
คนรักต้นไม้ใหญ่ในกรุงเทพหลังจากที่ทุนนิยมเข้ามาแล้วก็อาจจะซื้อพื้นที่ในพื้นที่นั้นเพื่อสร้างคอนโดหรือตึกสูงๆแล้วก็ต้องมีการตัดต้นไม้ใหญ่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นมาเป็นร่วมหลายสิบปีถึง100
ค่ะ อืม
ปีแล้วก็ถูกทำลายโดยที่ไม่ได้คือถูกแค่ไม่กี่นาทีก็หายไปในพริบตาได้เลยซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องน่าเสียดายแล้ว
อืม
ปัจจุบันกรุงเทพเนี่ยก็หาต้นไม้ใหญ่ๆได้ยากเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นปอดของกรุงเทพอะครับคือเราตราบใดที่เราอยู่ในกรุงเทพมหานครต้องใช้ชีวิตอย่างน้อยเราก็ต้องมีต้นไม้ไว้
อืมค่ะ
พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งก็เป็นเหตุที่ว่าทำไมดีเจโมถึงหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ฟังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หนังสือเล่มนี้คือเขาก็เป็นการประกวดต้นไม้คือเป็นการประกวด แบบต้นไม้ใหญ่ๆต้นไหนเนี่ยครับก็ถ่ายรูปมาแล้วก็มาประกวดกันก็มีการแบ่งประเภทไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดต้นไม้ที่ มีความสวยงามเขาก็จะมีการแบ่งประเภทซึ่งสำหรับดีเจโมที่แบบว่าชอบมากเลยก็คือไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นอยู่หรือเปล่านะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่ฟัง ท่านผู้ชมที่ดูผ่านทาง YouTube นะฮะคือเป็นต้นเดี๋ยวเราส่องใกล้ๆนะ
ค่ะ อ่าค่ะ
คือเป็นต้นโพที่สวยมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือรางวัล เป็นต้นโพนะครับอยู่บริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่บริเวณรัชโยธินได้อยู่ครับยังอยู่ฮะแล้วก็ได้คะแนนโหวต552คะแนนนะครับผมซึ่ง
ยังอยู่ไหม ค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นการถ่ายของชมรมถ่ายภาพสโมสรธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ในสัญลักษณ์เขาคือต้นโพอยู่แล้วเขาก็เลยนำต้นโพนี้มาปลูกใกล้ๆกับสำนักงานใหญ่ซึ่งเป็นร่มโพที่แบบสวยงามมาก
ค่ะ ค่ะ
เลยนะครับซึ่งดีเจโมเห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ มี หลายๆหลายๆคนที่อยู่ในชมรมรักต้นไม้ท่านก็บอกว่าคือท่านได้ให้ความหมายเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่เนี่ยหลายๆหลายๆแง่มุมซึ่งอยากจะมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมก็คือคุณตูนไวฑูรย์เกียรติเนี่ยท่านได้บอกว่าต้นไม้เมื่อหายไปเงินกี่บาทก็สร้างขึ้นมาใหม่ไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราต้องใช้เวลาอย่างเดียวเลยกันในการที่ต้นไม้ต้นหนึ่งจะโตขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
ต้นไม้ก็เหมือนเป็นประวัติศาสตร์หนึ่งที่อยู่มาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเป็นอนุสาวรีย์บ่งบอกความทรงจำได้
ค่ะ
นะครับบางทีต้นไม้ต้นนี้เกิดมาพร้อมกับที่เราโตเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้เราระลึกถึง
ค่ะ
ต้นไม้ในเมืองก็เติบโตไปด้วยกับโครงการต่างๆนะครับซึ่ง ควรจะ เขาเรียกว่าควรจะต้องปลูกฝังจิตสำนึกให้กับคนรุ่นใหม่ที่ต้องมาช่วยกันอนุรักษ์ต้นไม้ที่เราจะต้องหวงแหนกันมากขึ้นในกรุงเทพที่มันเหลือน้อยเต็มที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งบางทีทุนนิยมก็เข้ามาบุกรุกต้นไม้เหล่านี้ก็คือเหมือนมันมาแย่งเหมือนเราอะถูกทุนในทุนมาแย่งที่อยู่
อืม
ปัจจุบันของเราไปเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกว่าเราก็หวงแหน
ค่ะ
บ้างนะครับ สำหรับ หนังสือเล่มนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือภาพซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ฟัง นะครับได้มีโอกาสเนี่ยอาจจะพอหาได้บ้างเพราะว่าตรงนี้เป็นการพิมพ์ของสำนักพิมพ์สำนัก ของการสนับสนุนภายใต้ของกทมด้วยซึ่งจะพิมพ์อยู่มาประมาณ
ไม่มาก
ไม่มากนะครับผมใช่ซึ่งตรงนี้ก็คือพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์พรินติ้งด้วยเหมือนกันนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ก็ผ่านไปนะคะสำหรับช่วงแนะนำหนังสือดีทีนี้มา
ผ่านไปสำหรับ แนะนำหนังสือดีที่เป็นเกี่ยวกับการอนุรักษ์ต้นไม้
ค่ะ
ใหญ่ซึ่งท่านผู้ฟังหลายๆท่านชอบแล้วก็อาจจะมองหาต้นไม้ใหญ่ๆในกรุงเทพมหานครนะครับผม
ค่ะ ค่ะทีนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะคะอยากจะมาแนะนำถึงประโยชน์ของดนตรีนะคะซึ่งอันนี้อ่านเจอจากหนังสือดนตรีเป็นยาวิเศษนะคะ100ประโยชน์ของดนตรีค่ะเขียนโดยคุณบัณฑิตอึ้งรังสีนะคะซึ่งทางรายการบ้านปันรักของเราเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จาก คุณบัณฑิตอึ้งรังสีนะคะเป็นซีดีดนตรีคลาสสิกนะคะมาด้วยมีอยู่ข้อนึงค่ะในหนังสือดนตรี เป็นยาวิเศษนะคะเขาบอกว่าดนตรีเนี่ยช่วยกระตุ้นสมองส่วนที่เสียไปได้สามารถช่วยสมองของผู้ป่วยโรคอัมพาตให้ฟื้นตัวได้คณะนักวิจัยจากประเทศแคนาดานะคะได้ศึกษาผลของดนตรีต่อผู้ป่วยอัมพาตเนี่ยค่ะโดยให้ผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นอัมพาตเฉียบพลันนะคะฟังเพลงคลาสสิก ที่ชอบเนี่ยระหว่างรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลผลที่ได้รับเนี่ยนับว่ายอดเยี่ยมมากค่ะเนื่องจากผู้ป่วย อัมพาตเนี่ยนะคะมีความทรงจำที่ดีขึ้นและมีอารมณ์ดีขึ้นอย่างมากนะคะและหลังจากได้ฟังเพลงไปเนี่ยเหมือนกับว่าดนตรีเนี่ยเป็นตัวประสานงานสำหรับสมองส่วนที่เสียไปของผู้ป่วยโรคอัมพาตเนี่ยให้ดีขึ้นได้นะคะนี่ก็คือเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นผลจากการวิจัยเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็ขออนุญาตจากกันไปด้วยนะคะด้วยดนตรีคลาสสิกนะคะก็สำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยก็สามารถลองดูได้ที่ร้าน C1 Book Center นะคะร้านหนังสือ
ครับ
C1 นะคะแล้วก็พบกับ ดีเจป๊อปและ ดีเจโมและรายการบ้านปันรักได้ใหม่ในวันเสาร์หน้า 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ